สวัสดีครับ อยู่กับอัน isuzu ครับ คลิปนี้อันก็อยู่กับเจ้า All New Isuzu mu-X นะครับ ปีโมเดล สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นเกรด Ultimate นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นรุ่น Ultimate นะครับ แล้วก็ เป็นสีน้ำเงินกาเซียไมก้านะครับ เป็นสีน้ำเงินตัวใหม่เลย แล้วก็อันได้หยิบชุดแต่งของ Carto นะครับ ยี่สิบเอ็ด ชิ้นมาลงในเจ้า All New Isuzu mu-X คันนี้นะครับ ซึ่ง ยังไม่เคยรีวิวกับเจ้าสีนี้แล้วก็ชุดแต่ง ของ Carto เซตนี้นะครับ แต่อันนี้ทำคลิปไปแล้วกับ Carto เซตนี้เหมือนกัน แต่ว่าชุดนั้นเนี่ยแต่งคุมโทนเลยนะครับทำเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวอันขึ้นคลิปไปให้ดูนะครับ เป็นรูปตัว ไอ ข้างบนนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยนะครับท่านเจ้าของรถเนี่ยเขาเน็ตมาเลยว่าอยากจะได้สีแดงนิดๆนะครับ ประกอบกับชุดแต่งที่เป็น ยี่สิบเอ็ด ชิ้นของ Carto เนี่ยแหละ แล้วก็ขอรูปลักษณ์แบบนี้ ซึ่งมันตรงโจทย์กับชุดแต่ง Carto พอดีนะครับ ก็เลยมีรายละเอียดนะฮะที่อันจะ อธิบายหรือว่าพารีวิวนะฮะว่าเราใส่ชิ้นไหนนะครับ ตรงไหนบ้าง แล้วเปลี่ยนมิติไปแบบไหนบ้างนะครับ มาดูในส่วนของด้านหน้ารถกันก่อนนะครับ ของเจ้า All New Isuzu mu-X คันนี้นะครับ หน้ารถที่เราเห็นเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของสีรถแล้วก็สีสเกิร์ตนะครับ ชิ้นนี้นะฮะทั้งหมดเนี่ย ถูกติดตั้งข้างหน้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนของฝากระโปรงสีเดิมของตัวรถเราจะเพิ่มไปแค่ตัวโลโก้ที่เป็น Emperor นะครับ Emperor ด้านบนแล้วก็เป็นตัวนูนนะครับ สีเงินและสีแดงนะครับ สีแดงจะมีเฉพาะตัว M เนี่ยแหละนะครับ ส่วนอื่นๆก็จะเป็นสีเงินทั้งหมดเลย นะครับ และในส่วนของด้านล่างลงมาถัดลงมาบริเวณกระจังหน้าที่เป็นสี แมกนีไทต์นะครับ สีแมกนีไทต์บริเวณกระจังหน้าส่วนเนี้ยมันจะมีสีดำ สีดำเป็น no black ครอบเข้าไปด้านบนตรงนี้นะ ซึ่งเป็นฐานของตัวโลโก้นั่นเองนะครับ เป็นสีดำเป็น no black นะเซตนี้ นะครับ แล้วก็ครอบกระจังหน้าเป็นสีดำนะครับ ไฮไลท์ตัวสีแดงมาให้นะครับ ส่วนสีแดงนี่เป็นสี ไม่ใช่เป็นสีนะ เป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์สีแดงแปะเพิ่มเข้าไปนะฮะ บริเวณนี้ สองชิ้น นะครับ ส่วนนี้แล้วก็บริเวณสีแมกนีไทต์ที่เป็นกระจังหน้าฐานกระจังหน้าทั้งหมดตรงนี้นะครับ นะครอบด้วยสีน้ำเงินกาเซียไมก้าตัวนี้ ครอบไปแล้วนะครับ ซึ่งมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเป็นในแนวที่ เปลี่ยนไป match กับชุดสเกิร์ตเขาเลยนะครับ ซึ่งสเกิร์ตด้านล่างชิ้นใหญ่จะอยู่ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะฮะบริเวณของชุดสเกิร์ตด้านหน้าก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ ขอบซีลยางที่เราเห็นนะครับด้านบนนะครับ ถูกติดตั้งมาให้กับชุดสเกิร์ตเลย ป้องกันการเกิดรอยระหว่างตัวสเกิร์ตกับตัว body ตัวรถนั่นเองนะฮะอันนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ทำให้ตัวสเกิร์ตเนี่ยยึดแน่นไปกับตัวรถนั่นเองนะฮะส่วนถัดมาเนี่ยรูปลักษณะของตัว สเกิร์ตเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ สีดำหรือ curve ที่เป็นไฮไลท์บริเวณนี้ก็ถูกทำขึ้นมา สีดำก็เป็นสีดำ piano black นะครับ แล้วก็ตัว curve ที่เราเห็นนะครับ สร้างมิติด้านหน้าให้มีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาไปในส่วนของโค้งที่จะไปรับกับตัวชุดโคมไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับ เว้าเซนเซอร์ทำไว้ให้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ด้านหน้านะฮะส่วนของโคมที่เป็นไฟตัดหมอกยังเป็นสี magnetite ปกตินะฮะชุดสเกิร์ตชุดนี้ไม่ได้คุมตัวเบ้าไฟตัดหมอกไว้ให้นะครับ ก็จะใช้สีเดิมแต่ว่ามันก็ดู match ดีนะนะดูจากภาพแล้วดูจากมิติตัวรถจริงๆ ดู match ดีเหมือนกัน สี magnetite กับตัวสีดำ piano black นะครับ แล้วก็ไฮไลท์ที่มีสีแดงกับชุดสเกิร์ตของเขาก็ยังมีอยู่นะครับ ตัดชั้นด้วยลายชายสเกิร์ตตรงนี้นะครับ เป็น curve ขึ้นไป curve ขึ้นไปแล้วก็ เสริมด้วยลายที่เป็นสติกเกอร์สีแดงบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างที่เป็น damper หน้าหรือชายสเกิร์ตด้านล่างเนี่ยเป็นสีดำ piano black มาให้นะครับ อันนี้ชุดด้านหน้านะครับที่ถูกติดตั้งเข้าไปก็เป็นชิ้นเดียวเลยด้านหน้านะครับ แล้วก็โลโก้ที่เป็น Carto นะครับ ซึ่งจะบอกว่า รุ่นของสเกิร์ตรูปแบบของสเกิร์ตเป็นของ design by Carto ตัวนั้นมาให้นะครับ เนี่ยครับด้านหน้าตัวชุดโคมไฟเป็นปกตินะครับ โคมไฟตัดหมอกยังอยู่เป็นปกตินะฮะอันนี้เฉพาะด้านหน้านะครับ มาต่อที่ด้านข้างบริเวณด้านข้างตรงด้านหน้าตรงเนี้ยส่วนของล้อหน้านะฮะก็จะต่อด้วย คิ้วล้อ คิ้วล้อมันจะเป็น curve curve รับกับตัวสเกิร์ตด้านหน้าเลยนะครับ บริเวณตรงนี้จะมีมุมเล็กๆ ไว้ต่อกับตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับแล้วก็มีตัว ซีลยางตรงนี้แปะมาให้ยึดแน่นไว้ให้นะครับ นี่คือตัวคิ้วล้อด้านหน้า คิ้วล้อด้านหน้าก็เป็นสีดำ piano black แล้วก็เป็นคิ้วล้อไม่ไม่ใหญ่มากนะครับ จะ ขนาดจะใหญ่ออกจากตัวรถเนี่ย ผมวัดขนาดด้วยประมาณสายตาอยู่ที่ประมาณสักไม่น่าจะเกินเซนครึ่งโดยประมาณนะครับ เป็น curve ลงมาให้ นะครับ นะส่วนของล้อหน้ามิติล้อก็เหมือนเดิมครับ เป็นชุดล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วโรเตอร์แบบโรเตอร์นะครับ หน้ายาง สองหกห้า อ่า ห้าสิบ อ่า ยี่สิบ อันนี้ใส่เป็นมาตรฐานไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ส่วนด้านข้างบริเวณประตูหรือแผงบันไดมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง กระจกมองข้างสี two-tone นะฮะ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ประตูมีแปะกับประตูบริเวณนี้มานะครับ แล้วก็มีไฮไลท์แดงตรงนี้มาให้ มาจนถึงประตูหลังนะครับ ก็จะเป็น สอง ชิ้น แล้วก็มีโลโก้ mu-X นะฮะ Carto นะครับ ส่วนของบันไดข้างมีอะไรบ้างที่แปะเข้าไปก็จะเป็นชิ้นนี้ฮะ ที่เราจะมองเห็นเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีลายสีดำแปะด้วยโลโก้มาให้ ก็จะยาวไปถึงด้านหลังเลย คุมบันไดข้าง ทั้งหมดเลย แต่บริเวณที่เราสัมผัสเนี่ยยังคงอยู่เป็นปกตินะครับ แล้วก็ชายที่เป็นสี magnetite ยังคงอยู่เป็นปกติ นะครับ สเกิร์ตด้านข้างหรือหรือขอบบันไดตัวนี้มันจะไปแปะ ช่องว่างระหว่างตัว body รถกับตัว บันไดข้างพอดีนะครับไปปิดช่องว่างตรงนี้ไว้ให้นะครับแล้วก็มีไฟทับทิมตรงนี้เป็นสีแดงด้านข้างนะครับก็มองด้านข้างก็จะเห็นรูปลักษณ์ลวดลายแล้วก็การสะท้อนของไฟทับทิมสีแดงตรงนั้นนะครับนี่คือลักษณะของมิติด้านข้างนะครับ ถ้าด้านข้างของในมุมของล้อหลังนะครับก็จะมีคิ้วล้อนะครับสองชิ้นนะฮะคิ้วล้อสองชิ้นนี้ ตัดออกจากกันอยู่แล้วนะครับอัตโนมัติเพราะว่าเราต้องเปิดประตูนะฮะแล้วก็เพิ่มตัวมือเปิดประตูนะฮะมือเปิดประตูจะมีสองชุดเลยก็คือครอบมือเปิดกับตัวเบ้ามือกันรอยนั่นเองอันนี้เป็นสีดำด้านแล้วก็เป็นลายของโลโก้ mu-X นะครับเราจะเลือกเป็น Kevlar ก็ได้นะเป็นสีดำด้านก็ได้อันนี้แล้วแต่ถ้าเจ้าของรถชอบนะครับสำหรับ สไตล์นี้หรือว่าคันนี้ก็เป็นสีดำด้านนะครับ คิ้วล้อก็ดำเงาอันเนี้ยดู matte ดู matte แล้วก็สีของตัวรถด้วยนะครับด้านข้างก็มีเพิ่มกันสาดประตูมาให้นะครับเบ้ามือติดทั้งหมดเลยสี่ชุดนะฮะสี่ชุดเลยแล้วก็มีเพิ่มตัว ข้อฝาถังน้ำมันนะฮะซึ่งเป็นสีดำนะครับสีดำด้านตัวนี้ไปให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายกันต่อนะฮะ ฝาถังน้ำมันก็เป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็มีโลโก้ mu-X นะครับฝาถังน้ำมันอันนี้จะเป็นโลโก้แดงนะฮะของตัว mu-X ส่วนไอ้เจ้ามือเปิดนั่นเป็นเป็นโลโก้สีดำนะครับก็คือพื้นเดียวกันนั่นแหละแต่มีมีลายลายนูนขึ้นมาเป็นอักษรตัว ตัว mu-X นะครับนี่ก็เพิ่มมิติด้านข้างได้โอเคนะมือเปิดแล้วก็ตัวฝาถังน้ำมันนะครับเราไล่มาที่ส่วนสเกิร์ตด้านท้ายแล้วก็ด้านท้ายทั้งหมดเลยอ่ะเราใส่อะไรไปบ้างนะครับสิ่งที่เราเห็นนะฮะอย่างแรกเลยคือสปอยเลอร์สปอยเลอร์คือสีดำนะครับสีดำ piano black ใส่มาให้เป็นสปอยเลอร์สั้นในรูปทรงของ Carto ซึ่ง แต่ละค่ายเขาก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วแล้วก็รูปแบบนะฮะที่ที่ติดตั้งเข้ามาไม่เหมือนกันนะครับ มาในส่วนของคาดเอวนะครับคาดเอวคือเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็เป็น two-tone คือมีสีดำผสมเข้ามาด้วยแล้วคาดเอวตัวนี้มีไฟนะมีไฟคือไฟหรี่แล้วก็ไฟเบรกด้วยนะครับถ้าเราเปิดไฟไฟหรี่คือติดไฟหรี่แต่ถ้าเราเหยียบเบรกคือติดไฟเบรกด้วยนะครับอันนี้มีลักษณะของไฟก็คือเป็นเป็นไฮไลท์ตรงบริเวณสีแดงนี่แหละ นะครับแล้วก็สีขาวนะครับก็จะถ้าถ้ากลางคืนเนี่ยเราจะเห็นแสงไฟได้ชัดนะฮะเวลาเรากด เบรกนะครับหรือเปิดไฟหรี่นะฮะแล้วก็มีโลโก้นะฮะแผ่นโลโก้ของ Carto ก็อยู่ด้านบนนะครับไล่ลงมาบริเวณฝั่งนี้มีอะไรบ้างนะครับไม่มีนะฮะมีแค่ตัวโลโก้เดิมกับตัวรถเท่านั้นแล้วก็กันรอยที่อยู่บริเวณนี้นะฮะกันรอยที่มีลายรังผึ้งแล้วก็ขอบสีแดงหรือ ไฮไลท์สีแดงมาให้นะครับอันนี้มา ในรูปแบบของ Carto ก็จะมีสีดำสีแดงแล้วก็มีลักษณะแบบคุมโทนบ้างที่อันเคยติดตั้งให้กับลูกค้าแล้วก็สั่งเป็นพิเศษให้นะครับ ด้านท้ายชิ้นใหญ่อีกหนึ่งชิ้นนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นตัวสเกิร์ตด้านท้ายนะครับขอบสเกิร์ตด้านท้ายก็อยู่บริเวณนี้ฮะแค่บริเวณซีลยางที่อันชี้นะครับแล้วก็ เซ็นเซอร์หลังก็อยู่ด้านบนเหนือกับตัวสเกิร์ตอยู่แล้วนะครับ ไฟถอย curve ของไฟถอยบริเวณนี้สีดำเป็น piano black ทั้งหมดเลยนะไล่ลงมานะฮะแล้วก็จะมีรูปทรงท่อใบไม้ก็ยังอยู่นะครับเป็นลักษณะแผ่นสแตนเลสสะท้อนแสงมาให้นะครับแล้วก็มีขอบสีแดง ขอบสีแดงเป็นสติกเกอร์นะครับ นะฮะตัดด้วยเรื่องของตัว curve ลงมาชนกับตัวสี สีน้ำเงินที่ถูกทำเป็นชายสเกิร์ตมาอีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีลิ้นตัวนี้นะครับเป็นลักษณะแบบว่าคล้ายๆคล้ายๆแบบทรงสปอร์ตเลยนะครับแล้วก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องของการที่เราจะ ติดตั้งตัวโลโก้หรือว่าสติกเกอร์ตัวนี้ไป นะฮะมีออกแบบมาให้คือเหมือนกับเรามองแล้วเรารู้เลยว่าเขาคือชุดแต่งค่ายอะไรรุ่นอะไรอะไรประมาณนี้นะครับตัวชุดแต่งของตัว Carto เนี่ยหรือรูปแบบของค่าย Carto ก็จะมีให้เลือกอยู่สามแบบ มี Emperor Explorer แล้วก็ ซี เอ็ม สาม ที่อันเคยนำเสนอนะครับแล้วก็ ด้านท้ายนะฮะมีอะไรอีกนะครับเซ็นเซอร์นะฮะ เว้าไว้ให้นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์อีกสองจุดนะฮะที่เป็นตัวเซ็นเซอร์ Smart Tailgate ฝาท้ายนะครับก็เว้าไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะฮะ ไฟทับทิมด้านท้ายนะครับเป็นไฟสะท้อนแสงอันนี้ไม่มีไฟนะ เป็นเป็นแผ่นสะท้อนแสงของของตัวไฟเป็นไฟทับทิมนั่นเองนะฮะ อีกหนึ่งชุดคือบริเวณกันรอยประตูทั้งหมดสี่ สี่บานนะครับจะมีแผ่นแปะก็คือแบบกันเป็นกันรอยตรงบริเวณบันไดอันนี้ก็เป็นชุดแต่งของ Carto แล้วก็เป็นดีไซน์ของ Carto มาให้นะฮะเป็นลายสีแดงนะฮะ สวยงามเลยนะครับตรงนี้แปะไว้ให้บริเวณตรงขอบบันได นะครับ ตอนนี้ไม่มีไฟนะตัวนี้ไม่มีไฟแต่เป็นเพียงแค่ว่าเป็นสีแดงแล้วก็เป็นสีเงินมาให้แล้วก็พร้อมกับโลโก้ Carto นั่นเองนะครับเป็นแผ่นคล้ายๆกับลักษณะเป็นแผ่นอะคริลิกนะฮะในนี้แปะมาให้ทั้งสี่ชุดนะฮะสี่ประตูนะฮะทั้งหมดแล้ว All New Isuzu mu-X นะครับ Ultimate ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ Glacier Mica นะครับพร้อมกับชุดแต่ง ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะฮะสวยงามเลยทีเดียวลงตัวไหมฮะถ้าสนใจนะครับรูปแบบการตกแต่งสไตล์นี้นะครับ ติดต่อมาหาโดยตรงหรือทักมาคุยกันโดยตรงอาจจะฝากเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปครับเดี๋ยวอันจะรีวิวรายละเอียดอื่นๆแล้วก็รายการแต่งและรูปแบบการแต่งอื่นๆนะฮะเอาไว้ในช่องอันนะครับฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามให้อันด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ